บาสยามเย็นที่สายสองครับ วันนี้มาแข่งบาสนะครับ รายการ สี่สิบ บวก Little Farm ครับ อืม หากว่านี้มีที่ไหน แห่งเอ้ย ตะกี้จะออกไปแข่งบาส เขาจะจะไปแข่งที่สายสองกำลังจะออกจากบ้าน <laughs> ลืมใส่กางเกงในโอ้โห ออกไปแล้วด้วย ต้องวนกลับมาใหม่ <laughs> โอเคได้จ้า สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปแข่งบาสที่สายสองรายการ สี่สิบ บวกนะครับ Little Farm Cup นี่ก็อย่างที่ว่าแหละ ออกไปแล้วพอดีลืม เลยกลับมาก่อน <laughs> อย่างลั่นแม่งเรื่องฮาคือเมื่อวานน่ะคุยกับเพื่อน เพื่อนก็ลืมเหมือนกัน แต่มันลืมในรถ เพราะว่ามันเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุด นี่เราลืมออกจากบ้านเลย นี่ จะไปแบบเนียนกริปก็ไม่ได้ นี่แหละครับ ก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งเดี๋ยวออกไปที่สายสองแล้วจ้า เดี๋ยวไปว่ากันที่หน้างานอีกทีหนึ่ง วันนี้เป็นการแข่งแมตช์ที่สองนะ อ่า คราวที่แล้วแข่งไปแล้วแมตช์หนึ่ง ก็วันนี้แมตช์ที่สองมีผลเหมือนกัน ถ้าวันนี้ชนะอีกครั้งหนึ่งก็น่าแมตช์หน้าก็สบายสบาย แต่ ดูทรงแล้วไม่รู้ ไม่รู้อะไรเลย แข่งคู่แรกด้วยแดดร้อนเปรี้ยง โหวันนี้แสบไปทั้งตัวเลยฮะ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างาน เดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ เรียบร้อยครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วที่สายสอง นี่แหละครับ วันนี้แข่งคู่แรก แดดเปรี้ยงเลยไหมล่ะ เนี่ยขนาดวนมารอบหนึ่งแล้ววนกลับไปใหม่นะเนี่ย ดูสิแดดแรงจริงเลย ก่อนแข่งก็เดินวอร์มรอบสวนซะหน่อย บังเอิญเจอนี่แหละครับ น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีสำหรับทีมในวันนี้ <laughs> จะเริ่มแล้วนะจ๊ะ แข่งคู่แรก โอ้โหมาเริ่มตอนนี้ เลื่อนไปหน่อยได้ไหม แดดยั่งแรง แดดเปรี้ยงเลยฮะ เหนื่อยแน่ๆวันนี้ เดี๋ยวไปห้องน้ำล้างหน้านิดนึงก่อน อ่า วันนี้ทำผมแข่งคู่แรกเลย ซึ่ง ไม่อยากแข่งเลยตอนนี้ แดดมันแรงร้อนแสบหน้า เดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอกันในสนาม เจอกันตอนแข่งเลยนะจ๊ะ ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อย แต่งตัวเรียบร้อยครับ ตอนนี้ทีมก็เริ่มวอร์มวอร์มก่อน แต่ผมไม่ไหว <laughs> น้องมันใส่เสื้อโชว์เลยไหม นี่แหละครับ ว่าแล้วเริ่ม ลุยกันแล้วครับ quarter แรก ดูสิ แดดเปรี้ยงเลย โอ้โห แสบตัว วันนี้เจอกับทีมชื่อทีมเรือนสอน อ่า ประมาณนี้ แต่ นักกีฬาในทีมก็พรรคพวกกันทั้งนั้นนะครับ รู้จักกันหมดเลย พี่น้องกันทั้งนั้น ก็เล่นแบบบันเทิง วันนี้เล่นเป็นแมตช์ที่สอง ซึ่ง มีผลนะ มีผลเลยแหละ แดดแรงขนาดนี้มีผลแน่ๆ ไม่ใช่ผลแข่งบาสนะครับ ร้อนชิเป่งเลย โคตรดูดพลังอ่ะบอกตรง นี่แหละครับ อย่าว่าแต่เราเลยทางเขาก็เหมือนกันแหละ แต่วันนี้ทางผมมาเยอะ เยอะมาก ส่วนทางอีกทีมหนึ่งก็มาน้อยครับ มาพอประมาณ พอกุ้มกิ่ม กุ้มกลิ่ม แต่ว่าถ้าทรงตัวจริงๆอ่ะ ทาง ทางอีกทีมหนึ่งอ่ะ เล่นดีกว่านะ เล่นเป็นทีมกว่า วิ่งกว่า ทางผมตัวใหญ่กว่า ดูเหมือนจะได้เปรียบวงในก็จริงนะ แต่ไม่ค่อยได้เปรียบหรอกครับ เพราะว่าดุยดุย <laughs> ทางเราเล่นบันเทิงครับ นี่แหละ อย่างที่บอกครับวันนี้เล่นเป็นแมตช์ที่สอง ซึ่งใน ใน ในสายผมมีสี่ทีม ก็เรียกแมตช์ที่แล้วชนะ ถ้าวันนี้ชนะก็สบายหน่อยในแมตช์หน้า เท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ออกไปกินข้าวกันเหมือนเดิมอยู่ดี บันเทิงกันอยู่แล้ว นี่แหละ เริ่มเกมมาก็ปล่อยให้ทุกคนเล่นไปก่อนนะ แดดมันร้อนไม่ไหวอะใครอยากเล่นเล่นไปเลย ไม่เล่นก็ได้ <laughs> ไม่ไหวจริงๆมันร้อนมากครับ ร้อนตับจะแตกเลยเนี่ย แต่ก็ให้ลงก็ลงแล้วครับ ก็มาแข่งนี่นา นี่แหละครับ เริ่มเกม อันนี้จริงๆเริ่มเกมไปสักพักใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะ เล่นไปเล่นมา คู่ขี้กันมาตลอดครับ มันมากครับวันนี้ ดูดีอะดูดีเลย ทางผมได้เปรียบด้วยจำนวนคน ก็ต้องรอนวดจนเขาหมดแรงนี่แหละครับ แต่ดูแล้วแม่งไม่หมดจริงๆนะ เห็นมันวิ่งกันเนี่ย โอ้โห ไอ้น้องๆหลายๆคนนะ ปัจจุบันมาเจอกันนะวันนี้ อ้วนตุ้ยกันหมดเลย แต่มันยังวิ่ง มันยังทำสภาพกันได้นะ โอ้โห นับถือใจน้องมันจริงๆ นี่แหละครับ นี่คือท้ายเกมแล้วนะ จะกลับบ้านกันอยู่แล้ว แบเบอร์แล้ว จบเกมเรียบร้อยครับ ก่อนกลับก็แวะนั่งคุยกับเพื่อนๆ นั่งเล่นนั่งดูคู่ต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคู่ต่อไปก็บิ๊กแมตช์ครับ ก็มันอยู่เอาเรื่องนะ แล้วผมก็ไปล้างหน้าล้างตาล้างตัวก่อน ออกมาแล้วเก็บภาพบรรยากาศรอบๆสนามมาให้ดูกันครับ ที่นี่มีสามสนามนะ สนามกลางก็แข่งอยู่ ส่วนอีกสองสนามก็วอร์มกันไปก็เล่นกันไปเนี่ยครับ ตามเรื่องตามราว เดี๋ยวอีกสักพักจะกลับบ้านแล้วครับ
อืมกลับบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ถึงบ้านแล้ว แวะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อน แล้วก็กลับมาบ้านเลย <laughs> ใสๆ เวลากำลังได้ เดี๋ยวอีกสักพักจะอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนแล้วครับ พรุ่งนี้ทำงาน วันนี้เหรอ ในรูปเกมจริงๆผม เขาเรียกว่าไงวะ ถ้าวิเคราะห์แบบความเห็นส่วนตัวนะ ผมไม่ค่อยโอเคกับกับเกมของทีมผมเท่าไหร่ แต่ว่าผมโอเคกับ ทุกคนที่แบบ เขาเรียกอะไร มีใจมาเล่นก็โอเคแล้วป่ะ เออ ประมาณนั้นแหละครับ มัน ตัวผมเองก็เล่นไม่ดี ใช่ แต่ผมก็เล่น วันนี้รวมๆนะ ผมเล่นอยู่ประมาณ quarter หนึ่ง ใช่ แบบ พยายามจะช่วยเพื่อนแล้วนะ แต่ไม่ไหวจริงๆแดดมันร้อน โอ้โห แสบเนื้อแสบตัว ลูกผู้ดีอย่างเรา <laughs> นั่นแหละครับ แต่ก็โอเคผ่านไปได้ด้วยดีก็คือ ตอนนี้ทีมผมชนะสองครั้ง แล้วก็เดี๋ยว วันเสาร์หน้าแข่งอีกแมตช์หนึ่ง ถ้าถ้าชนะอีกก็คือเข้าที่หนึ่งในสาย แต่ตามทรงดูแล้วก็น่าจะ น่าจะเข้ารอบเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ จะเป็นว่าแข่งวันเสาร์เสร็จวันอาทิตย์ก็จะแข่งต่อเป็นรอบตัดเชือก อืม อย่างเงี้ยแหละฮะ ก็บันเทิงไปอ่ะ อืม ประมาณนั้น ถ้าทางเราต้องไปทำสภาพก่อนนะ ถ้าจะเล่นบาสแข่ง ต้องทำตัวดีกว่านี้อีกเยอะๆเลยอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ทาง <laughs> นี่แหละฮะ กลับบ้านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะอาบน้ำพักผ่อน ยังไงก็ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดทุกช่องทางนะ ขอบคุณ เนี่ยแม้กระทั่งอย่างวันนี้น้องๆในทีมบอกว่า มาดู YouTube เรามาดูมาดูช่องเราเนี่ย หาดี ผมก็ตาม feel อะไอที่พูดพูดอยู่เนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมไม่มีสคริปต์นะ ไม่ได้คิดอะไรมาก่อน ไม่ได้จัดแจงไม่มีมาก่อน ด้นสดล้วนๆ ก็เท่าที่เห็นละ ถ้าใครที่ดูประจำจะรู้เลยว่า ก็พูดแบบ วนไปวนมาอย่างเงี้ยฮาฮาไปเรื่อยครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวอาบน้ำนอนละจ้า วันนี้ทำตัวดีหน่อย เดี๋ยวทางบ้านสงสัย <laughs> ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆกำลังใจที่มีให้กันนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับทุกคน Good night ทู